สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ วันนี้มีรถดีๆ มานำเสนอกันแล้วครับ คันนี้เป็น ฮอนด้าซิตี้ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้สีสันพอใช้ได้นะครับ ด้านในสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของบอกว่าเอกสารครบพร้อมโอน สามารถภาษีเต็มนะครับ สามารถขับขึ้นเขาได้ เกียร์ดี เครื่องดีครับผม รับประกันเลยครับ คันนี้นะครับ เจ้าของขอเสนอขายในราคาเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ สามารถติดต่อครับ หาถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ ผมจะแปะรายละเอียดไว้ท้ายคลิปครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ